สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำปูไข่ดองน้ำปลากันครับ อ่าตัวใหญ่มากครับ นี่คือปูที่เราได้มา ขั้นตอนต่อไปก็เราจะนำปูแกะเชือกฟางออก เพื่อจะเตรียมตัว เอาปูไปล้างทำความสะอาดอีกทีหนึ่งครับผม อ่าเราก็บอกก่อนว่านี่คือเป็นปูที่ตายแล้วครับผม เพราะว่า เราไม่กล้าตัวเป็นๆที่เราก็ต้องฆ่าเองครับผม พอเราเตรียมปูเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อมา เราก็จะทำการล้างปูทำความสะอาดปู ในในส่วนที่เราใช้ก็คือจะเป็นแปรงนะครับ ขัดทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะตัดไอ้ตรงใต้ท้องมันออก แล้วก็จะขัดทำความสะอาดอีกทีหนึ่ง ทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลยครับ พอเราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะนำปูมาแช่ด้วยโซดาครับ เพื่อล้างความคาวของปูออกให้หมด แล้วก็เพิ่มความสะอาดเข้าไปด้วยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เทลงประมาณสักท่วมตัวปูนะครับ แนะนำเลย ขั้นตอนต่อมาเราก็จะทำการแกะปูออกมาครับผม ตรงนี้ก็จะแน่นๆหน่อยๆนะครับ พอเราแกะออกมาเนี่ย ก็จะทำการล้างทำความสะอาดด้านใน โดยการเปิดก๊อกน้ำ ผ่านเบาๆนะครับ เดี๋ยว ไข่ปูเนี่ยจะเสียหายครับผม เราก็แค่เปิดเบาๆก็พอครับผม พอเราล้างออกมาเราก็จะเห็นว่าปูเน้นๆเลยครับ น่ากินมากๆ แล้วก็ไข่เยอะมากๆครับผม เราทำความสะอาดแล้วก็ทำการ ตัดสิ่งที่ปกปิด ตัวไข่ปูครับ เราก็ตัดออกหมดเลยครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาด ต่อไปครับ อันนี้กระเพาะใช่ไหม ตั้ง ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวปูครับ เราจะเอาตรงปอกออกนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัวกองสิ่งสกปรกนะครับ เราเลยต้องตัดออก ครับ แล้วก็ทำความสะอาด ได้เลยครับผม ตัดสิ่งที่เป็นกระดูกอ่อนอะไรออกทั้งหมดเลยนะครับ พอเราล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เราก็จัดเตรียมให้เรียบร้อย น่ากินมากๆครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ ปูไข่ครับ ต่อมาก็จะเป็นการเตรียมน้ำดองนะครับ ซึ่งเราต้องตั้งไฟเคี่ยวน้ำปลากับน้ำตาลปี๊บนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ไฟอ่อนๆนะครับ แล้วปล่อยทิ้งไว้ให้น้ำน้ำดองเนี่ยเย็นก่อนนะครับผม
วิธีวิธี นี่
นี่ก็เป็นน้ำปลาที่เราใช้นะครับ เป็นน้ำปลาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า จะเป็นยี่ห้อนี้เลย พอเราเสร็จแล้วเราก็จะเตรียมตัวพริกกับกระเทียมไว้โรยด้านหน้าครับ อ่า พอน้ำดองเย็นเสร็จเราก็เตรียมการเทลงใส่ปู แล้วก็โรยด้วยกระเทียมกับพริกครับพอเราทำเสร็จแล้วก็ปิดฝาแล้วนำไปแช่ในช่องฟรีซนะครับ ประมาณหนึ่งคืนก็สามารถกินได้แล้วครับกับข้าวสวยร้อนๆครับผมเรียบร้อยแล้วครับทุกคน กินกับข้าวสวยร้อนๆบอกเลยว่าสุดยอดมากกับจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดเลยทีเดียวเชียว วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย